ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการประกอบโต๊ะวางกล่องสำหรับกล่องกุ้งอันนี้วางได้ 10 กล่องนะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ จะมีความกว้างของขาโต๊ะนะคะอยู่ที่ 1 เมตร มีความยาวนะคะอยู่ที่2เมตร20นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันนะคะ ค่ะซึ่งส่วนประกอบของโต๊ะนะคะ ก็จะมีชุดขานะคะ ก็คือเราจะใช้รหัส A1 อันนี้ตรงกลาง A2 แล้วก็ขอบขวา A3 นะคะ แล้วก็จะมีตัว B นะคะ อันนี้เป็นคานวางกล่องหรือคานรับกล่องนะคะ มีทั้งหมด 8 ตัว แล้วจะมีคานล็อกขาอยู่ที่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือให้เราวางขาเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาก็คือขา A1 แล้วก็ขา A2 ตามด้วยขา A3 แบบนี้นะคะ ตามรูปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่คานวางกล่องรหัส B1 B2 B3 แล้วก็ B4 นะคะ จากนั้นก็มาเรียงข้างล่างใหม่เป็น B5 B6 B7 แล้วก็ B8 นะคะ จากนั้นเรามาใส่คานล็อกขาข้างล่างนะคะ ก็คือ B9 แล้วก็ B10 นะคะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ก็ให้เราขันยึดสกรูให้แน่นตามจุดนะคะ มันจะมีจุดยึดสกรูตรงนี้ตรงนี้นะคะ ให้เราขันให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอากล่องมาวางได้เลย อันนี้วางได้ทั้งหมด 10 กล่องนะคะ ก็วิธีประกอบก็ง่าย ๆ ตามนี้นะคะ ก็เพื่อนๆลองประกอบดูนะคะ